ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปัญญาระโสยถาอิทิตังปฏิตังมะมาคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถา วิวาชันตุตาภโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย สุขีเท ยุโกภเวอภิวาสเนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลันติอัคโตเวปัสสนานังอาคังธรรมัง อาเพพุทเทปัสสนานังทักขิเนยเยอนุตตเรงอาเพธัมเม นานังเวราภูปัสเมสุเข อาเพสังเทปัสสัน ปุญญาเพเตอนุตตเรงอาคาสมิงทานังทัตตังอาคัง ยังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง อาคาสถาตาเมธาเวงอาคาธรรมสมาหิโตเขมรโพโตมนัส วางอาคาปะโตปโมทติ ติอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเม จะเมเปตานังทักขินังทัชชาโปเพกตมโนสรังนาหิรุน วาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตัง ตานามาทายาเอวันติทันติยาตโยอายัญจะโค ทินนาสังฆัมหิตุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสทัง อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจักตัง ภิกขุนามโนปเทนังอัมเหหิปุญญังปสุตังปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติอัฏฐาสิเตอภาสิเตยาติเม จะเตเปตานังทักขินังทาชาโปเพกตมโน นะหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาณตัง ทานามาทายาเอวังติทันติยาตโยอายัน ทินาเทนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาเทคาราตังหิตายาสะ อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัตติโสเปตานปูชาจักตากุลาราพลันจะภิ นามโนปเทนังตุมเหหิปุญญังปสุตังปกันติตยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ให้ได้ตามพร้อมกันนะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อามีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ